นั่งก่อนนั่ง ตบ หัวนะ หมดนะ
สบายดีพี่น้อง
อืม
เอา
อ่ะอ่ะทำมาดีจ้ะ
ปลาดุ้งว่าเวลาอยู่กับปู่ล่ะอยู่ซื่อๆอยู่ แล้วเริ่มแล้วเด้พี่น้องเริ่มออกอาการแล้วเด้เริ่มบ่อยากอยู่ซื่อๆแล้ว แรกๆก็นั่งอยู่ซื่อๆอยู่
นั่งอยู่นะนั่งอยู่ที่แล้วเนาะ นั่งอยู่นะนะ ยากนะเนาะ
อืมว้าวเลย
อืม
ว้าวได้บ้า
แต่เราเฮียนว่า
พอได้ไปซื้อหยังมาเนาะ
จำนกเดี๋ยว
นุ่งน้อย
สองสาวเพิ่นก็มากินข้าวน้ำลังพี่น้องเอ้ย
มาทีหลัง
มาทีหลังตอนกิน ข้าวทีหลัง
เฮ็ดที่จะบึ้งพอนะ
ได้หยังนะ
บึ้นไปบึ้นไปเลย
ได้บักพร้าว นี่ไปซื้อแล้วปะเนี่ย หน่วยเท่าไรนี่
เก้าสอง
เท่าสองพัน
บ้านเฮาบ่มีขายเลย
บ่มีดอกชาวช่องมันยังมีขาย
อืมมันอยากอึด
เออเพราะมันยังมีขายยังเหลือนั่น
ยังดีเลย
เอาไว้ใส่ห่อเขา
ข้าวบ้านเฮาบ่แม่นเจ้าหาสามสี่คุณบ่
นี่
อารมณ์เสือนี่
เดี๋ยวเราไปหันค่ะ
แล้วก็มาแต่ไส
มาแต่เที่ยง
ไปแห้งเสียงนะ
ดีขอบ่ล่างก่อน
ได้บ่เงินนะไปเผาเอาเงินนะ
เออแต่แม่นว่ากิน น้ำกินมันกินแล้วไว้แล้วมันไปล้างทิ้งไว้แล้วเพิ่นเปิดขึ้นมา
ได้แต่เนยผู้เดียว
เออ ไปชุบเพิ่นผัดยัง
นัดชายังนั่งไปหาพ่อใหญ่อยู่บ่มีบ่มีแล้วยังบ่พัง
ปันกันในตีผู้ใด
เงยกับปั้นให้กันในตี้
ใจจืดใจดำแท้เลย
ตัวผู้พอได้
ว่าก็ได้โหได้ครับไปกันดีกว่าเนาะชา จืดใจดำแท้
อาชากับบ่คอน้ำแม่เฮ้ย สิออกมาคอน้ำเขาอยู่ซะ
แม่ก็บ่มีนะ
เขาว่าบ่มีบ่เขาว่า
อืม
จะมาทางใด
เขาก็ซื้อเขาก็กลุ่มใจเจ้าของ
อืม
นี่ฮะ ท่านบ่ล่มครับ
บ่ดอกบ่ล่มดอก
อืม
พูนหมอแห้งอยากเฮ็ดอันน่ะ
คาดได้
พูนพูน
คาดได้หวาน
<laughs> โอ้
เข่าใส่ว่าเข่าได้หวานมันไม่ชอบ
นี่
ฟาดไว้
อ่ะมันจะจับลูกแก
โอ้ยอยู่เข้าไปในเฮือนน่ะแห้งทูน
อ้าวเอาจับลูกดูหั่นแนมดูอ่ะจิก
แล้วพัดลมแล้วสิทับเพิ่น
อืมชึง อ่ะถึง
จ๊ะ
อ้าวนี่
จริงแน่หน่อย จ๊ะจ๊ะ
ลงเคียงหน้ากันด้วยเขาก็ได้กินกินขับ
บ่ได้กิน
บ่ได้กินใครแต่ข่อยบ่ล้างก่อน
ไปผับเอาเงินน้องเขานะเกลือเขาที่หายก็ได้
ใครแต่เรืออัน ทอนเด้อแขวน่ะเนยกินข้าวแล้วนะให้พ่อดาวทอนให้
กล้วยแห้งแบบ
อือไปยามกลางคืนมานั่นจมแล้วเอาแล้ว เออเค็มจะปลาไว้ใช่ไหม
อ้าวบอกนายยิบบ่จักน้ำมัน
นี่
ให้คนเอาไว้
ฮะ
จะคนเอาไว้
ให้เอาไว้ตอนไหนเอาไว้ดีๆเด้อบอกพ่อ โอ้ย
เอาไว้
อยู่จะติดคุกแค่นั้นแหละ
กระปุกเด้อบอกให้ว่ากระปุกเด้อไปว่าไปเลี้ยงงัวนะไว้ไว้นั่นใช้ไม่เฒ่าบ่เลยไว้
อยากไปละให้ไปโลด
ไม่เฒ่าว่าไว้ปุ๊บ
เมื่ออยู่เดี๋ยวจับมาแล้วมันก็มึงมาปล่อยมัน
ให้เพิ่มไปโลด
นะจับขนาด
ยืนอยู่
อยากไปหาเขาพุ่นติ
อืม มอดมันรูปพะลมซะมันจะไปแล้วพุ่นอืม
มีกระติกมาแล้ว
มึงยาป่ะ
อ่า
อยากไปบนผ้าขาวเขา
ขึ้นแล้ว
มันจะขึ้นที่บ้านนี้นะ มันจะว่าได้ค่ะ มันจะจับมันที่นั่น
โอ้โห
นั่น
โอ้ขึ้นแล้วโอ้
นั่น
พูด <laughs> เบิ่งดูพี่น้องความไวของเพิ่น
น้อยเฉย
โอ้
ปุ๊บปั๊บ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 แล้ว
อืม
ขึ้น
อืม
เด้อเอาน้ำโคกมาเย็นกินเลยในตู้เย็นน่ะฮะผู้ละจอกผู้ละจอก
ยับเหรอ มึงดูฮะมันจะเอาคันมันขึ้นอีกเลยเอาง่วงมันขึ้นอีกเลยมันช่อยนะโอ้ย
แต่ซ่าบ่ไว้แล้วล่ะซ่านะ หาบหาบน้ำหนักบ่ไว้แล้วล่ะซ่าหงายเลย
นายทั่วเลยบ่
ไม่พาลมน้องที่
โอ้บ่ตั้งสติบ่จัก
บ่หับน้ำหนักน้องบ่แพ้ บ่ไหว
แต่แม่เฒ่ายังบ่อยากแพ้มาแล้ว
แม่เฒ่าก็ยังปวดแขนเด้ปวดแขนเด้
เขาปวดแขน เอาไปอุ้มหอบหอบเพื่อนนี่
เอามาผู้ละจอกอาซาก็เอาจอกมานี่เอา
ไป
ผู้
อยู่ไป
ทางกระตุกน้ำผู้
หาจอกมาเลย
เผากินอันน้องน้องสิคุบผ้าขาวแล้วมัน
หาจอกทางเฮือนไผ่ผู้ไปล่างมา จอกผู้ละจอกละจอก
อืม
อืม
เอาให้พ่อเฒ่าน้ำจอกนึงเด้ผู้เท่าไรอันผู้น่ะ
นี่เอา เอาจอกนี่
เอามาให้เพื่อเที่ยวน้ำเพื่อน้ำซ่าน้ำสองจอก
นี่เอา จะน้ำแข็ง เอาจริงๆเออกินเล็บไปไว้เด้อร้อยเด้อ
เนี่ย กินกินแล้วย่อไปไว้ติลูกย่อไปไว้ให้แม่น้ำล้างผู้
เอาไปล่างก่อนจอกนะไปล่างก่อน
เออนะชากินน้ำล้างย่อเออให้
ดิ้ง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 
เนยอัน
ดิ้งดิ้ง
เอาติ๊บขาวไปไว้บัดนี้ สิกวดได้บัดนี้
นี่น้ำแข็งนะเขาอ้าว
อืมนี่มันจับมาเลย
โอ้ยใส่ตู้เย็นในใส่น้ำแข็งมันเย็นแต่วัน
เบ่เฮาเวลาเฮาใส่น้ำแข็งมันจะบ่ซ่าเกินไปค่ะ
เออมันเย็น
มาปัดนะร้อยเด้อปัดเด้อค่อยมาเด้อ ดิ้งดิ้ง
เออไปป้าไว้หั่นแล้วแม่น้ำสิล้างดอก
ดิ้งดิ้งมาจอกมาเท่ากับป้ามาเท่าหนึ่ง พี่ล่างให้มาเท่าหน่อยที่ เอาลง เอาดิ้ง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 
อืมมาเย็นเอาโลดนะซ่าปัดลงแล้ว
เย้เศร้าแล้วคุบตาแดงเศร้าแล้ว
นะ
ได้เลยดิ
เศร้าแล้วเว้ย
เอาไปเช้าเสียน้ำแข็งไปโคก
เศร้าแล้ว
อืม
เย็นกินใครอยาก
เย็นกินมาเย็นเอาโลด
เอาสบายใจ
ก็เอางัวลงเขาไปขอน้ำสเตียวสเตียวมึงสิสอยังเงินกูแล้วอ่ะ
<laughs> ขอเงินนะค่ะ
เงินเขาและเงินเขาเอ้ย
อืมค่อย
มึงจะโชว์ เขาจะให้เขาให้เขาเขาให้หัวทับ
เออมึงกี่ชอนยังเงินกูเขาอ่ะจบมึงก็มาสิ
อืม
โอ้อยากเครียดแล้วคนอยากอยากใจ
ยาวเขาจะให้บอกเขาก็ให้
ใจหน่อยเลย
ยาวเขาใจบุดียาวมึงจะไปขอ
ยังพอมี
อ่ะเขาทันในเมื่อตินะซ่า
อันนี้มาเย็นนะลูกเย็นนะ
เมื่อไร
น้องสิเฮ็ดนี่
เมื่อเลย อ่ะนี่กับผัว ผัวอยู่เทียงนะคุณ
เขาเมื่อตอนไหนคือบ่เห็น
หลุดกับบุเห็นนะ
รถก็บ่เห็น
อืม
บุเห็นบ่สักคน
ไปเทียงเนยกับเห็นสิเห็นนะเนยรถนะเนาะ
ไปแล้ว
มาแล้ว
ยังก็ยังแต่อ้ายระบาวุ่นอะไรยังก็ได้เอาเอาไม่จะคาดคือไม่จะคาดแล้วบัดนี้ ปล่อยมันก่อน
ไว้
ถือไว้เลยจอกไฟจอกมัน
ไปไป เอาจอกไฟจอกมันเท่านี้เอาแล้ว
อืม
มันคือมาหลายไทยจอกสั่นโอ้
มันจะมา
นั่นนั่นนั่น
กู
น่ะ
นั่นทาน
ปลาเด้อทุก
น่ะน่ะ
น้ำน่ะ
ถูกเด้อ เอาเด้อมันขวดบ่ได้กินเด้อหันเด้อ
ให้พอได้ยินให้นะนะคะ
โอ้ มันไปวนอยู่ดูมันเช้าอยู่นะ
น้ำเลยเอาน้ำเลย
อย่ามันอย่ามัน
มันจะบ่ได้ ปลามันไปรถบ่
เน็ต
อืมอย่ามัน
ว่ามันจะขึ้นหันตี
ครึ่งไว้นะกระปุกนะให้มันขึ้นรถ
ครึ่งครึ่งกระติก อืม
ครึ่งไว้เออเออ
โมอยากเออ
<laughs> ดึงหน่อย
อ้าวขึ้นอยู่ที่ฝนบืนขึ้นเลย
อ่า
มันก็สิเรียนน้ำแข็งแล้วบ่ อยู่จักเย็นเนี่ย
เบิ่งเด้อว่าสิกินน้ำแข็ง
ของกูตัวนี้
บ่ได้น้ำแข็งติ
กูบ่ใส่กระยา
แต่จะก่อนหนึ่งมันจะบซ่าเกินไป
เออใส่จะก่อนหนึ่ง ห่วยเฮ้ยจุกยังเฮ้ย
มันจกแล้ว
จกออกมาน้ำแข็งนะไว้
บ่จักเย็นนะ
จกน้ำแข็งมา
จกเฉย
น้ำแข็งนะจกออกมา
มันเห็ดตาใส่ซ้ำ
จกออกมาน้ำแข็งนะ เออจกออกมา ไว้ จกมาให้มันถึงไอ้ตี้เดี๋ยวบอกน้ำแข็งนะ
เนี่ย
บ่เย็นนะกำเฉย
โอ้ยบ่จักเชียวนะ
บ่จักขอนจักเจนค่ะ
เย็นมันก็เปลี่ยนมือ
เย็นก็เปลี่ยน
เออ แต่บิโดมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
แขวนะท้อนออกให้พอดาวท้อนออกให้
ให้มันเลยดีกว่าให้เบิ่งเด้อ
ตัวเราจากนี้
อืม
นี่จ้ะ
ท้อนออก
แถวทำมีตัวนี้
เออนาชาบ่ออกไปแล้วของนาชานะ
อืม
อะไรอะไร
แสดงว่าเกิดก่อน
พอสักวัน
ตะกี้ระวังนี่ถ้าดึงออกเองระวังนี่
ง่ายบ่ความทำบ่พออยู่
อืม
โอ้มีแต่จะแนมเบิ่งอย่าว่าได้สิลงเอา เอาก็ให้มันเผาซะก่อน ว่าไง
จกมาใส่ให้พอหน่อยไว้จกมา
อืม
เอา <laughs> ให้จกน้ำแข็งมาใส่
อากาศไม่ร้อนพี่น้องเลย
ไม่ได้ให้เอาจอกไปใส่
มันจะเอาจอกไป
ต้องกินน้ำ
ได้ได้บ่เดี๋ยวเอาจอกไปใส่
มันจะกินหันตี
เออหยกกิน
ถูก
โอ้ยมีที่จับลูกบ้านอ้าว อืม มีแต่จะจับ
เอื้อแล้วมันออกทางหูดัง
อืมอืมอืมไปลงลงไปเอาไปกินแต่พอเอาไปกินซะก่อนมานั่ง นั่งหัวได้ถอย พูด
สูไปสูมาอยู่นี่แหละ
ห่วย <laughs> กินน้ำมันมันเลอะวะพ่อบ่ได้กินคักๆกับแม่นี่ จองเลย
ไม่เขาเยอะ
โอ้โหอยากปีน
มันจะขึ้นนี่แล้วมัน
แหละไปปีมาที่โต๊ะกันแล้ว
มันจะขึ้นนี่แล้วนะ
อืมมืดมากแล้วก็ตก
อ่ะอ่ะปะชึง
ข่าวสิกราบนาเออเสียนนาอยู่บ่จักเดียวเบิ่งหน่วยมันนะ
แนม เรียกมึงดูกูปลามันลองมันสิ
มะพร้าวมาแต่คนได้เวียดนามเลย
ผูกประเทศเวียดนามผู้ปลูกนะ
อืมหมกอยู่ลาวมันเบิดเด้บ่หรือมันบ่มี
เนยไปย่อบักแตงออกมาดูในในนี่ให้แม่ย่าเอาเอามือเมื่ออันไว้ใส่อัน
ของเขา
ห่อเขาซะตอนแรกว่าสิซื้อมาอัน
มือแรงก็ยังจะเอาไปแล้ว
นี่นี่นี่ข้างนอกนะ
มือแรงซะก่อน
ในกระหล่อมกระลังนะ
เออ พอดีเลยนะ
ข้าว
พอดีหอมเลย
เจ้าก็เอาซีนสองร้อยห้าสิบแล้วมันของกับมันก่อนได้บ่ได้เฮ็ดพร้อมกัน
แนมแนมเนย
อืม
ขาว
เอาไปซะก่อนมาพูด ไปแน่ แรงสิทงเมื่อป้าก็เด้อเบิ่งจับจากกระถางมันอยู่เลย
มันจากอันนั้นอยู่แต่ก็ถ้ามันบ่ทันน่ะก็ปาดทั่วมันจักหน่อยก็ได้เด้
โอ้ยังบุญยังแข็งเกิดเลย
ปาดทั่วไว้
มืดก็ห่อเขาแล้ว
มาครับ พอจะได้กินอยู่ฮะเดี๋ยวนี้
มืด น่ะมันไปเห็ดน้ำใหม่แล้วปุ้ยไปเอามันออกมันกินเช่
แตงไทย ให้พี่น้องเบิ่งดูค่ะหน่วยละสิบพันกีบได้พี่น้อง
อย่าเป็นโบมอีกครั้งโบม
ตัวตัวหนึงน่ะของอันบ่ข้อยซื้อร้านแคมทางอะเด้
อืมแข็ง
อืม
บ่ได้ปาดหัวหรือว่าข้างในมันสุกหรือเปล่าเนาะ
เบิ่งขอกินได้ไหม
ปาดมึงด้วยค่ะเอามีดมาปาดทั่วมึงด้วย
บ่อยู่อีกแล้วชุ
โอ้ให้เรามาปาดให้เราแล้ว
บ่อยู่อีกแล้ว
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ขึ้นอีกแล้ว
บ่ได้กินนั่นน่ะนี่ฮะเสร็จแล้วสิได้กินแล้วให้มาเบิ่งมาแป้งอีกแล้วบ่ได้กินอีกแล้ว
ไป
<laughs> เอาล่ะแม่
จกเอาจกเอาหากระตุกอันนี้ก็ลงเลยผู้เอา จกใส่
จกมาจกมาลูกพี่
จกน้ำแข็งอ่ะจกไป
<laughs> คนน้อย
จกเอง อืม
จกมาจกมา
จกได้ไหม
ไปเย็นเอาอีกไหมเนย
บ่แม่นจกอยู่พุ่นมา
มันสิจับมามันสิจับมาเลย
ตัวเย็นเอาน้อย
<laughs> โอ้ยบ่ได้บ่ได้
บ่ได้เย็นให้น้องเนยอีกแน่
มันบ่อยู่
เอาโลดเห็นแล้วโลด
บ่อยู่บ่อยู่มันจะขึ้นอีกเลย
อืม
เบิ่งเลย
<laughs> ผู้สนใจ
โอ้ยอยากเบิ่ง อือยืนขึ้นเบิ่งตัวพี่ใครอยากเบิ่งก็ได้ จุกบ่เนาะ
อาชายังหลายอยู่บ่เออยังหลายอยู่อ่ะ
อันนี้ อันนี้น้ำแข็งนี่จับเอา
กิน อืม
จับเอาน้ำแข็งนี่
บ่บ่บ่ให้เธอจับก็อย่า
<laughs> อย่าให้มันไป โอ้ยผ่านบ้านจับเองมันถูกเอาแม่แม่แม่คนได้ไหม
บ่บ่ ป้าป้าเร็ว เอาให้พอเร็วปิดไว้บัดนี้เอาฟ้ามาปิดไว้
ปิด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  มันเห็น
อะไรพี่น้องเอ้ย
มาสิกินบัดนี้
บรรยากาศ พบกันคลิปหน้าเด้อ
กินเชื้อแล้วบัดนี้